สี่ กสิภารทวาชสูตร ว่าด้วยภารทวาชพราหมณ์ผู้เป็นชาวนา ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ ทักขิณาคีรีมหาวิหาร ใกล้หมู่บ้านพราหมณ์ ชื่อ เอกนาลา แคว้นมคธ สมัยนั้น ในฤดูหว่านข้าว กสิภารทวาชพราหมณ์ได้ประกอบไถจำนวนห้าร้อยเล่ม เตรียมไถนา ครั้งนั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังที่ทำงานของกสิภารทวาชพราหมณ์ ขณะนั้น กสิภารทวาชพราหมณ์กำลังเลี้ยงอาหารกันอยู่ พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังสถานที่เลี้ยงอาหารของเขา แล้วประทับยืนอยู่ณที่สมควร กสิภารทวาชพราหมณ์ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับยืนบิณฑบาตอยู่ จึงกราบทูลดังนี้ว่า ท่านพระสมณะ ข้าพเจ้าไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้ว จึงบริโภค ท่านพระสมณะ แม้ท่านก็จงไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้ว จงบริโภค พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์ แม้เราก็ไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้วจึงบริโภค กสิภารทวาชพราหมณ์ทูลถามว่า ท่านพระสมณะ ข้าพเจ้าไม่เห็นแอกไถผาน ประตัก หรือโคทั้งหลายของท่านพระโคดมเลย ถึงกระนั้น ท่านพระโคดมก็ยังพูดอย่างนี้ว่า พราหมณ์ แม้เราก็ไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้ว จึงบริโภค ลำดับนั้นกสิภารทวาชพราหมณ์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า เจ็ดสิบหก ท่านปฏิญญาว่าเป็นชาวนา แต่ข้าพเจ้าไม่เห็นสัมภาระแห่งการไถของท่านเลย ท่านผู้เป็นชาวนา ข้าพเจ้าถามแล้ว ขอจงบอกข้าพเจ้า และรู้สัมภาระแห่งการไถของท่านได้อย่างไร เจ็ดสิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ ศรัทธาเป็นพืช ความเพียรเป็นฝน ปัญญาของเราเป็นแอกและไถ หิริเป็นงอนไถ ใจเป็นเชือก สติของเราเป็นผาน และประตัก เจ็ดสิบแปด เราคุ้มครองกาย คุ้มครองวาจาได้แล้ว สำรวมในการบริโภคอาหาร เราได้ยากคือวาจาสับปรับด้วยคำสัตย์ โสรจะของเราช่วยทำงานให้สำเร็จ เจ็ดสิบเก้า ความเพียรของเราช่วยนำธุระไป ให้ถึงความเกษมจากโยคะนำไปไม่ถอยหลัง นำไปถึงที่ซึ่งบุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศก แปดสิบ เราไถนาอย่างนี้ นาที่เราไถนั้นมีผลเป็นอมตะ บุคคลไถนาอย่างนี้แล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ลำดับนั้น กสิภารทวาชพราหมณ์ เทข้าวปายาตใส่ถาดสำริดใบใหญ่ แล้วน้อมถวายพระผู้มีพระภาค พร้อมกับกราบทูลว่า ขอท่านพระโคดมจงบริโภคข้าวปายาตเถิด เพราะท่านผู้เจริญทรงเป็นชาวนา ทรงไถนาอันมีผลเป็นอมตะ แปดสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ เราไม่บริโภคโภชนะ ที่ได้มาเพราะการขับกล่อม พราหมณ์ ธรรมนั้นไม่ใช่ธรรมของผู้พิจารณา พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่รับโภชนะที่ได้มาเพราะการขับกล่อม พราหมณ์เมื่อธรรมมีอยู่การเลี้ยงชีพแบบนี้ก็ยังมีอยู่ แปดสิบสอง อันหนึ่งท่านจงบำรุงพระขีณาสพ ผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ มีความคะนองสงบแล้ว ด้วยข้าวและน้ำ เพราะว่าการบำรุงนั้นเป็นเขตบุญของผู้แสวงบุญ กสิภารทวาชพราหมณ์ทูลถามว่า ท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะนำข้าวปายาตนี้ไปถวายใครเล่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์เราไม่เห็นใครในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ที่บริโภคข้าวปายาตนั้นแล้วจะไม่ย่อยได้ตามปกติ นอกเสียจากตถาคตหรือสาวกของตถาคตเท่านั้น พราหมณ์ถ้าอย่างนั้นท่านจงนำข้าวปายาตนี้ไปเททิ้งบนพื้นดิน ที่ปราศจากต้นไม้ใบหญ้า หรือเทลงในน้ำที่ไม่มีสัตว์อาศัยอยู่ ลำดับนั้น กสิภารทวาชพราหมณ์จึงนำข้าวปายาตนั้น ไปเทลงในน้ำที่ไม่มีสัตว์อาศัยอยู่ พอข้าวปายาตนั้นถูกเทจมลงในน้ำ ก็เกิดเสียงดังแฉแฉ ปรากฏควันขโมงครุ่งขึ้นรอบด้าน เหมือนก้อนเหล็กที่ถูกเผาไฟให้ร้อนอยู่ตลอดวัน แล้วถูกนำลงไปหย่อนลงในน้ำ ก็เกิดเสียงดังแฉ แฉ ปรากฏควันขโมงครุ้งขึ้นรอบด้าน ฉะนั้น เมื่อเห็นดังนั้น กสิภารทวาชพราหมณ์จึงสลดใจ เกิดอาการขนพองสยองเกล้า ตรงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ หมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาค พร้อมกับกราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดม ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดม ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด โดยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก พูดถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิต ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของท่านพระโคดมด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า กสิภารทวาชพราหมณ์ ได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค หลังจากอุปสมบทแล้วไม่นาน ท่านพระภารทวาชะจากไปอยู่ผู้เดียวไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศกายและใจ ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ได้รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป จึงเป็นอันว่า ท่านพระภารทวาชะ ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย กสิภารทวาชะสูตรที่สี่จบ